สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับการแนะนำผลิตภัณฑ์ปั๊มน้ำของช่อง MEATH SuperPump กันอีกครั้งนะคะ ซึ่งปั๊มน้ำที่เราจะมาแนะนำในวันนี้ เป็นปั๊มน้ำหอยโข่งรุ่นใหม่ WCLL 3705FS ค่ะ ปั๊มน้ำรุ่นนี้นะคะ มีขนาด 5 แรงม้า ท่อเข้า 4 นิ้ว ท่อออก 4 นิ้ว ออกแบบภายใต้แนวคิด ปั๊มน้ำเพื่อใช้ในการเกษตร ใช้ในงานที่ต้องการน้ำในปริมาณมาก และที่สำคัญคือเรื่องคุณภาพ รับรองว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนค่ะ เรามาดูส่วนประกอบของปั๊มน้ำรุ่นนี้กันนะคะ ปั๊มน้ำรุ่นนี้ถ้ามองจากภายนอกจะเห็นว่าตัวเรือนมอเตอร์ทำจากเหล็กเหนียว มีครีบที่ใช้ระบายความร้อนอยู่รอบตัว และพ่นด้วยสีพิเศษ เพื่อป้องกันการกัดกร่อนจากสภาพแวดล้อมค่ะ ส่วนของตัวเรือนปั๊มและฝาครอบปั๊มน้ำนะคะ เรายังคงเน้นเรื่องความทนทาน โดยการเลือกใช้วัสดุเหล็กหล่อที่ชุบด้วยสีพิเศษ ป้องกันการกัดกร่อนได้ดีเยี่ยม มาดูในส่วนของใบพัดที่เราผลิตจากเหล็กหล่อผ่านการชุบสีแบบพิเศษ เพื่อป้องกันการกัดกร่อนให้ความทนทานสูงแม้ใช้งานกับน้ำสกปรกค่ะ และนอกจากนี้เรายังเลือกใช้ Mechanical Seal ชนิดพิเศษ ที่ทนต่อการขัดสีของน้ำผสมทรายได้ดีกว่า Mechanical Seal ชนิดทั่วไปด้วยค่ะ ซึ่งปั๊มน้ำรุ่น WCLL 3705FS นี้นะคะ สามารถใช้กับไฟบ้าน 220 โวลต์ โดยสามารถทนไฟตกได้ถึง 198 โวลต์ และปั๊มน้ำรุ่นนี้มีฉนวนป้องกันไฟฟ้าได้ในระดับคลาส F ที่ทนต่ออุณหภูมิสูงถึง 155 องศาเซลเซียส และปั๊มน้ำรุ่นนี้ยังมีการป้องกันทั้งฝุ่นขนาดเล็ก น้ำฝนได้ในระดับ IPX5 อีกด้วยค่ะ ปั๊มน้ำหอยโข่งรุ่น WCLL 3705FS สามารถผลิตแรงดันน้ำได้สูง 16.4 เมตร ให้ปริมาณน้ำมากถึง 2,000 ลิตรต่อนาที กินไฟอยู่ที่ 23.7 แอมป์ ถ้าเปรียบเทียบกับปั๊มน้ำรุ่น WCL 3705FS จะเห็นว่ากินไฟพอๆกัน ถึงแม้ว่าแรงดันจะต่ำกว่า แต่ปริมาณน้ำที่ได้กลับสูงกว่ามากถึง 800 ลิตรต่อนาทีเลยทีเดียวค่ะ ปั๊มน้ำรุ่นนี้นะคะ เหมาะสำหรับใช้งานสูบถ่ายน้ำจากแหล่งน้ำปริมาณมากๆ จากแม่น้ำลำคลองเข้าไปยังร่องสวนนาข้าวหรือบ่อเก็บน้ำต่างๆ ลักษณะการใช้งานเดียวกันกับการใช้งานท่อพญานาคนั่นเองค่ะ ถ้าใครเคยใช้งานท่อพญานาคมา จะรู้ถึงปัญหาเรื่องการติดตั้งที่ค่อนข้างยุ่งยาก มีชิ้นส่วนที่ต้องซื้อเพิ่มเติมทั้งสายพานมู่เล่รวมถึงชิ้นส่วนอย่างตลับลูกปืน บุชและใบพัด ที่ต้องมาคอยเปลี่ยนทุกๆปี ถ้าเปรียบเทียบกับปั๊มน้ำหอยโข่งรุ่น WCLL 3705FS จะเห็นว่าสามารถตัดปัญหาที่จุกจิกรำคาญใจ ทั้งยังติดตั้งง่ายกว่า สามารถต่อท่อไปยังตำแหน่งที่ต้องการดูดน้ำได้เลย อายุการใช้งานที่ยาวนาน ชิ้นส่วนที่แข็งแรงคุ้มค่าคุ้มราคา ในส่วนของเรื่องการดูแลบำรุงรักษาก็ง่ายมากค่ะ เรามีอะไหล่พร้อมให้บริการและยังมีการรับประกัน 1 ปีเต็มอีกด้วยค่ะ ส่วนเรื่องการจัดเก็บก็ง่ายไม่เปลืองพื้นที่เรียกได้ว่าเจ็บแต่จบนะคะ ปั๊มน้ำรุ่น WCLL 3705FS ยังสามารถใช้ในงานระบายน้ำท่วมขังและงานที่ต้องการระบายน้ำในปริมาณมากๆอย่างรวดเร็ว เหมาะสำหรับสถานการณ์น้ำท่วมตอนนี้มากเลยค่ะ นอกจากปั๊มน้ำรุ่น WCLL 3705FS ที่สามารถใช้กับไฟบ้าน 220 โวลต์แล้วนะคะ เรายังผลิตปั๊มน้ำรุ่น WCLL 3705FT ไฟ 3 เฟส 380 โวลต์ที่ลูกค้าสามารถสลับการต่อสายไฟไปเป็นแบบ 220 โวลต์ เพื่อใช้งานกับแผงโซลาร์เซลล์ได้ด้วยค่ะ ถ้าหากใครสนใจสามารถติดต่อตามร้านค้าใกล้บ้าน หรือสามารถโทรติดต่อสอบถามมาที่ฝ่ายขายของบริษัทตามเบอร์ที่ขึ้นให้ด้านล่าง หรือตามเว็บไซต์ด้านล่างได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน และคลิปหน้าจะมานำเสนอปั๊มรุ่นไหนต่อไป รอติดตามชมกันได้นะคะ หรือใครอยากทราบข่าวสารแบบอัปเดต สามารถกดไลค์กด Subscribe ได้ที่ช่องเลยค่ะ สวัสดีค่ะ